มาแล้วล่ะพี่น้อง มาแล้วล่ะ คลิปนี้ก็ทำไว้ สองสามวันแล้วแหละ เอามาให้ดูให้พี่น้องดูว่าเนี่ย ละมุด ละมุด สั่งละมุดมาจาก เพื่อนเพื่อนใน TikTok นะพี่น้อง เพื่อนใน TikTok สิบหกต้น แกะจากถุงเขาที่เขา ถุงยางที่มันใส่ถุงยางทับถุงดำเนี่ยนะพี่น้องนี่ รากมันก็โผล่แล้วแหละ รากก็โผล่แล้ว ก็ ก็ไม่ไม่ถึงกับโทรมมากนะแต่ก็ ก็พอได้ แต่มันมีต้นนี้ต้นเดียวแหละไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเพราะว่า มันเหี่ยวทั้งต้นเลยนะพี่น้องดูใบดิ มันเหี่ยวทั้งต้นเลย แต่ว่าผมลอง จิกเนื้อดูก็ยังเขียวอยู่นะ ไม่รู้ว่า จะรอดหรือเปล่าแต่ก็ ก็โอเคอะ ถ้ามันตายสักต้นก็ ก็ธรรมดา ต้นไม้มันสั่งมาทุกเที่ยวมันก็มีตาย ต้นนี้ไม่แน่ เพราะว่ามันไม่มีรากโผล่ข้างถุง อ๋อมีนี่แต่ รากมันน้อย รากมันยังน้อย รากมันน้อยไม่เหมือนอย่างนี้ นี่รากรากยังยังสวยอยู่รากยัง ยังสวยอยู่ นี่ไม่ค่อยมี แล้วมันเหี่ยวมันเหี่ยวกว่าทุกต้นที่อยู่ในถุงเนี่ยพี่น้องดู ให้ดู มันเหี่ยวกว่าเขาเหี่ยวใบ เหี่ยวใบเกือบแห้งเลย ช่วงนี้ยังเขียวอยู่ ก็ประมาณนี้แหละ สิบหกต้น ผมสั่ง ต้นละร้อยยี่สิบบาทนะพี่น้อง ก็ใหญ่สูงดี ใหญ่สูง ถือว่า สวยอะประมาณเมตรยี่สิบน่าจะได้ เนี่ย ทุกต้นดีหมด นี่ก็ที่นอนนี่ ก็ เหมือนกันนะพี่น้องก็ยัง ก็ยังเขียว มีต้นนี้ต้นเดียวพี่น้อง อาจจะต้องแทงบัญชีศูนย์ไปหนึ่งต้นนะพี่น้องนะ เอาละประมาณนี้แหละรีวิวให้พี่น้องดู ต้นละมุดนะ ของ ของเพื่อนคนหนึ่งใน TikTok ของเรานะพี่น้องสนับสนุนกัน ดีไม่ดีเราก็ติชมกันเด้อ